สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube นี่คือภาพเหตุการณ์ก่อนการปะทะกันนะครับทหารเขมรเปิดฉากยิงก่อนนี่คือภาพเหตุการณ์นะครับทหารเขมรชี้หน้าทหารไทย ว่าล้ำแดนของเขมรที่ปราสาทตาเมือนธมคือผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมทหารไทยถึงล้ำแดนของเขมรไม่ได้ทั้งทั้งที่เขมรก็ขึ้นมาปราสาทตาเมือนธม ทหารไทยก็ยังไม่ว่าเลยนะครับมันยังจะบอกอีกนะครับว่าเราล้ำแดนมันล่าสุดตามภาพข่าวก็บอกว่ามีการปะทะกันนะครับทหารเขมรเปิดฉากยิงทหารไทยก่อนคลิปนี้น่าจะเป็นฝั่งของเขมรถ่ายขึ้นมานะทุกคนรอวันนี้มานานอดทนอดกลั้นมานานถึงคราวเก็บกวาดสักที
មកណាមកមកមនុស្សមកទៀតមកយើងមកទៀតហៅគ្នាមកមកទៀត